ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับผม นิกล็อกเกมเมอร์ เฮ้ย เบาเสียงนิดนึง ในเกม Minecraft วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด กับหมู่บ้านอันแสนน่ารักกันนะฮะ น่ารักตายห่า ลบออกไปสิ ซีดนะฮะ โรบอท ผมก็ได้ทำการใช้หูฟังในการแคสนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค คุณปวลิต
คุณจะโชว์ใต้วงแขนให้เราดูได้ไหม
คุณโปเกมเมอร์ สักครู่ สักครู่ สักครู่
แต่แค่บอกลาหลังเก่าไปเถอะ
มาเสโวย มา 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 เร็ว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 
facebook.com/dove วันนี้ทิ้งสารธันวาคมนี้
อะไรอยู่ข้างนอกวะ สนใจ รอ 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 มาแล้ว มีบ่อลาวาอยู่ข้างๆซะด้วย
แบบไร้พรมแดน
แป๊บนะฮะ ท่านผู้ชม
รังแคเหรอ9 ใน 10ของผู้หญิงเชื่อว่ารังแคจะกลับมาอีก ไม่ต้องกังวล เคลียร์ใหม่ ช่วยบำรุงหนังศีรษะ ช่วยกระจัดและปกป้องการกลับมาของรังแค
อู้อู้บ่อลาวา อ้าวหมูไปทำอะไรตรงนั้น
เคลียร์ใหม่ช่วยกระจัดและปกป้องการกลับมาของรังแคว่าไม่มีอะไรต้องปิด กินคอนพับแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราเกิดความอร่อยแล้ว อร่อยอีก อร่อยแล้ว อร่อยอีก และตอนนี้คอนพับรสดั้งเดิมซองใหญ่
ตัดไม้ทำลายป่า ว้าย หมูอย่าตัดหน้า
10 บาท มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
โรสและคอเมตธันวาคมเตรียมพบกับ
อย่าไปสนใจ
สามนางฟ้าผ่าโลกนิวเคลียร์ box set ชุดที่1
ตัดไม้กันต่อไป
กินทามะซีซั่น6ภาคโลกเวลาในรูปแบบ DVD Box Set
พาร์ทนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำยาวเท่าไหร่นะฮะ
ไฮสคูล DxD ซีซั่น2 ชุดที่
โอ้ ได้ sapling มารวดเร็วมาก
3 และ 4
อู้อย่าเดินตกหลุม อย่า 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 มาเก็บฟักทองโว้ย
วันนี้โดย Rose Delivery
ออกมา หันหน้าแทบไม่ไป
วัวไล่ออกไปข้างนอก หิวยังนิก
ตอนที่ฉันมาที่นี่เองก็
สารวัตรครับ กระจกเพิ่มจำนวนก็โดนขโมยไปแล้วครับ
เฮ้ย
ผู้อำนวยการ ไม่เป็นไรนะครับ
ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ตอนที่ทำลายไปโดนหัวยัดไส้ออกไปข้างนอกพาออกไปข้างนอกนะครับ เออจริงสิแล้วหอธรรมชาติเป็นยังไงบ้าง
เรื่องนั้นถึงทุกคนจะโดนไล่ออกมาก็เถอะแต่ไม่มีของอะไรโดนขโมยเลยครับ
อะไรนะ
โอเค เราได้ทำการเจอแกะเรียบร้อย นะฮะ ตัวที่หนึ่ง
หอธรรมชาติทำไปเพื่ออะไรกันนะเอ้ยไม่เข้าใจเลยปวดหมอ
ไม่เป็นไรครับ คดีนี้ เดี๋ยวคนที่ดับเป็นคนไขให้เองครับ ไปโตเอง อยู่นี่ เป็นพยานหาเบาะแส ช่วยบอกร่องรอยของดีลักซ์ให้หน่อย
นี่มันอะไรเนี่ย
ดาบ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 
กำลังหมุน ประตูมันหมุนไปหมุนมา หมุนวนไปมา ถ้ามีข้อมูลเพิ่มอาจจะเข้าใจง่ายกว่านี้นะ สารวัตรมีของอะไรที่โดนขโมยบ้างเหรอคะ
กระจกเพิ่มจำนวนนาฬิกาปลุกอยากรู้
แหลกโฟดโฟด
ก็สี่อย่างนั่นแหละ
หิวยัง หิวแล้ว
นี่คุณ
มาในนี้มานี่มานี่
เชื่อมกันของของ6 ชิ้นเราให้ง่ายๆหน่อยนะ ที่ไหนล่ะเนี่ย
ที่นั่นมัน โรงงานซ่อมของวิเศษนี่นา
ทีนี้ล่ะ ตอนนี้ทำให้หัวแน่นด้วยหมวกและสวดนี่แหละ ไขคดีได้แล้ว โทษนะครับช่วยเช็คโครงสร้างของวิเศษทั้ง6 ชิ้นที่ถูกขโมยไปด้วยนะครับ
นี่มัน ดูนี่สิครับ ของที่ถูกขโมยไปทั้งหมดนั้นถูกส่งไปที่โรงงานซ่อมวันเดียวกันหมดเลยล่ะครับ
จะว่าไป กระบวนของผมเองก็ถูกซ่อมวันนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ
โรงงานนี่วันนั้นมันเป็นวันที่ด็อกเตอร์แพปเปอร์ถูกจับกุมนี่นะ มีข้อมูลว่าด็อกเตอร์แพปเปอร์ที่ถูกขับไล่ออกจากเกาะได้กลับมายังเกาะแห่งนี้ซะด้วย และในตอนนั้นได้ทำการจับกุมตัวเขาที่แอบซ่อนตัวอยู่ตอนโรงงานถูกทำลาย เขาได้สร้างของอะไรบางอย่างแปลกๆจึงได้ยึดของนั้นมาแล้วขับไล่เจ้านั่นออกจากเกาะนี้อีกครั้ง
ในตอนนั้นน่ะต้องมีอะไรเกี่ยวกับกระบวนของผมกับของทั้ง6 ชิ้นเลย ดรเปเปอร์กับทางโจรดีลักซ์ต้องเกี่ยวอะไรกันแน่เลยว่านะใช่แล้วล่ะ
ถ้าอย นั้นละก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปตรวจสอบเรื่องของเปปเปอร์หน่อยก็แล้วกัน ผมเองจะไปตรวจสอบด้วยครับ
ดีละพวกเรามาหาที่ซ่อนของดรเปปเปอร์กันเถอะนะ ใช้ไม้เท้าแพนด้าสินะ ดรเปปเปอร์ อยู่ที่ไหนนะ อ้าว มันไม่ยอมล้มเลยนี่นา ที่นี่เองแสดงว่าเรามั้งรอเดี๋ยวนะ นี่มันหรือว่าจะ ที่ที่ชี้นั่นไม่ใช่บ้านตรงนี้หรอกเหรอ ไม่หรอกนะ
ไม่หรอกอาจจะใช่ก็ได้นะ
โอ้ชิซุกะนี่ฉลาดมากเลยล่ะ นี่เราว่าเราไปดูกันเถอะนะ เดี๋ยวมันอันตรายนะ ฉันว่าชิซุกะจังจะโดนโนบิตะที่อยู่นะเนี่ย ไม่หมดอ้อมอยู่แล้วล่ะ
โอเค กลอง โอ้ย เสียงอะไรจมน้ำว่าน่ารำคาญ
โอ้ มีอะไรเหรอจ๊ะ เจ้านี่ใช้ไม่ได้เลยฮะเห็นผู้หญิงดีกว่างั้นเหรอเนี่ย งั้นเข้าไปกันเถอะ
โอเค สำหรับนี้คงต้องพอเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว part หน้ามาเจอกันต่อนะฮะ กับ Minecraft ซีรีส์ใหม่ของผมนะฮะ โอเค เอาชีวิตรอดอยู่ร่วมกับคนในหมู่บ้านนะฮะ เราจะมาเอาชีวิตรอดกับคนในหมู่บ้าน part ที่2กันใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ โอเค ว้าว yeah
หัวร้อนนะถ้าโดนลำแสงที่ตาเนี่ยแล้วก็ได้กลายเป็นหินแน่เลย
บายบาย